ไม่ มันไม่จริง
ท็อปเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเขามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ลุง ผมเห็นมัน ตัวมันสูงสูง ผมผอม ปากเท่ารูเข็ม มันคืออะไรกันแน่
เสียงกรีดร้องโหยหวนของเปรตตนนั้นยังคงดังสะท้อนอยู่ในความมืด
มันต้องมีคนรับช่วงต่อ และคนนั้นก็คือทายาทสายตรงอย่างเอ็ง
นี่เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ได้รับมรดกตกทอดจากปู่ทวด แต่สิ่งที่เขาได้รับมันเกินกว่าจินตนาการ และเปลี่ยนชีวิตของเขาไปแบบไม่คาดคิด ท็อปเขาเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด ชีวิตวนเวียนอยู่กับตึกสูง แสงสีและความเร่งรีบ จนแทบจะลืมไปแล้วว่าต้นตระกูลของตัวเอง มาจากจังหวัดเล็กๆ ที่ห่างไกลออกไป จนกระทั่งวันหนึ่ง โทรศัพท์สายหนึ่งก็ดังขึ้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ปลายสายเป็นเสียงของทนายคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก โทรมาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของปู่ทวด ซึ่งท็อปแทบไม่เคยได้ยินเรื่องราวของท่านมาก่อนเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่น่าประหลาดใจกว่านั้นคือ ในพินัยกรรมระบุว่า ปู่ทวดยกบ้านและที่ดินผืนใหญ่ที่ต่างจังหวัดไว้ให้เขาแต่เพียงผู้เดียว ปู่ทวดของคุณ ท่านทำพินัยกรรมยกมรดกทั้งหมดให้คุณ คุณต้องมาเซ็นรับในเอกสารพินัยกรรมด้วยครับ ท็อปคิดในใจว่า นี่คือโชคก้อนโต เขาวางแผนจะรีบไปจัดการขายที่ดินทิ้ง แล้วนำเงินมาใช้ชีวิตสุขสบายในเมืองหลวง แต่ความคิดนั้นก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน สัปดาห์ต่อมา ท็อปขับรถมาถึงหมู่บ้านของปู่ทวด บรรยากาศรอบตัวมันแตกต่างจากกรุงเทพอย่างสิ้นเชิง ที่นี่เงียบสงัด อากาศเย็นชื้น มีแต่เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านทิวไม้ ชาวบ้านที่เขาเจอระหว่างทางมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ บางคนซุบซิบกัน แต่ไม่มีใครเข้ามาทักทาย บ้านของปู่ทวด ตั้งอยู่นอกหมู่บ้าน เป็นบ้านไม้ทรงไทยโบราณหลังใหญ่ที่ดูเก่าและทรุดโทรมกว่าที่คิด รอบบ้านรกครึ้มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะต้นตาลสูงใหญ่ที่ยืนต้นเด่นอยู่หน้าบ้าน มันสูงเสียดฟ้าจนน่ากลัว แค่เพียงก้าวแรกที่เหยียบเข้าไปในรั้วบ้าน ท็อปก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แล่นจับไปถึงกระดูกสันหลัง คืนแรกในบ้านเก่าเป็นไปอย่างยากลำบาก ท็อปนอนไม่หลับ เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ได้ยินอะไรบางอย่าง มันเป็นเสียงโหยหวนที่ดังมาจากที่ไกลๆ เป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโหยหา ฟังแล้วขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขามองลอดหน้าต่างออกไป เห็นเพียงเงาดำตะคุ่มของต้นตาลที่ไหวเอ็นไปตามแรงลม เขาปลอบใจตัวเองว่า คงเป็นเสียงสัตว์กลางคืนมั้ง ไม่ก็เสียงลมที่พัดกระทบอะไรสักอย่าง แต่คืนต่อๆมา เสียงโหยหวนนั้นก็ยังคงดังขึ้น และมันไม่ได้อยู่ไกลๆอีกต่อไป แต่ดังขึ้นราวกับอยู่แค่ปลายสุดของที่ดิน เสียงนั้นไม่ได้เป็นเพียงเสียงร้องที่ไร้ความหมายอีกต่อไป บางครั้งท็อปรู้สึกเหมือนจับใจความได้ว่า เป็นเสียงคร่ำครวญถึงความหิวโหยไม่มีที่สิ้นสุด มันบาดลึกเข้าไปในโสตประสาท จนเขาต้องเอามืออุดหูไว้แน่น ควบคู่ไปกับเสียง ยังมีกลิ่นเหม็นสาบที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกคืน มันไม่ใช่กลิ่นซากสัตว์ธรรมดา แต่เป็นกลิ่นอับชื้นของความตายที่เน่าเปื่อยมาอย่างยาวนาน จนทำให้เขาคลื่นไส้และกินอะไรไม่ลง
ท็อปเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่หลายคืน ร่างกายของเขาซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ขอบตาคล้ำดำจากการไม่ได้นอน ถึงเขาพยายามข่มตาให้หลับ แต่ทุกครั้งที่เคลิ้มไป ภาพเงาดำสูงใหญ่ก็จะปรากฏขึ้นในความคิด เขาดิ้นรนอยู่บนเตียง จิตใจที่เคยเชื่อมั่นในหลักเหตุผล เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในที่สุดเมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องเข้ามา เขาก็ตัดสินใจด้วยความสิ้นหวังว่า ต้องทำอะไรสักอย่าง เขาต้องไปหาความจริงให้ได้ ว่าเขากำลังเจอกับอะไร ท็อปได้พบกับลุงบุญ ชายชราที่อาศัยอยู่บ้านใกล้ๆกันมากที่สุด หลังจากแนะนำตัว ลุงบุญก็มองหน้าท็อปนิ่งๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า
ที่ดินผืนนี้มันมีเจ้าของของมันอยู่แล้วนะพ่อหนุ่ม
คำพูดของลุงบุญทำให้ท็อปใจเสีย แต่เขาก็ยังทำใจดีสู้เสือ ถามกลับไปว่า มันหมายความว่ายังไง แต่ลุงบุญไม่ได้ตอบอะไรอีก เพียงแต่ส่ายหน้าแล้วเดินจากไป คืนนั้นความกลัวของท็อปก็มาถึงขีดสุด เสียงร้องโหยหวนดังอยู่ข้างบ้านของเขาเลยนะ มันดังมากจนหน้าต่างสั่นสะเทือน ท็อปทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาตัดสินใจรวบรวมความกล้าทั้งหมด ย่องไปที่หน้าต่าง แล้วค่อยๆแง้มม่านออกดู ภาพที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ใต้ต้นตาลสูงใหญ่นั้น มีร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ มันเป็นเงาดำสูงใหญ่ สูงจนเกือบจะเท่าต้นตาล ร่างนั้นขอมเกรงจนเห็นกระดูกเป็นซี่ๆ แขนขายาวเก้งก้าง แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือปากของมัน มันเป็นเพียงรูเล็กเท่ารูเข็มเท่านั้น ร่างนั้นกำลังก้มลงใช้มือที่ยาวผิดส่วนคุ้ยเขี่ยพื้นดิน พยายามจะเอาดินยัดใส่ปากเล็กๆของมัน แต่ก็ทำไม่ได้ ได้แต่ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาด้วยความทรมาน ท็อปร้องลั่นสุดเสียง รีบวิ่งออกจากบ้านไม่คิดชีวิต เขาวิ่งตรงไปที่บ้านของลุงบุญ ทุบประตูเสียงดังลั่นจนลุงบุญต้องออกมาเปิด ลุง ผมเห็นมันแล้ว ตัวมันสูงสูงผอมผอมปากเท่ารูเข็ม มันคืออะไรกันแน่ ท็อปถามด้วยเสียงสั่นเครือ ลุงบุญถอนหายใจยาว มองหน้าเขาด้วยความเวทนา
นั่นคือผีเปรต และเป็นปู่ทวดของเองนั่นแหละ สมัยที่ท่านยังมีชีวิต ท่านเป็นคนโลภมาก โกงที่ดินทำกินของน้องชายแท้ๆ จนครอบครัวนั้นต้องอดอยากล้มตาย พอตายไปเลยต้องเกิดมาเป็นผีเปรต เฝ้าสมบัติที่ตัวเองหวงแหนไม่ไปไหน
ท็อปหน้าซีดเผือด เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมาตรงหน้า แล้วผมต้องทำยังไง ต้องทำบุญให้ใช่ไหมลุง เขายังคงมีความหวัง แต่คำตอบของลุงบุญกลับดับความหวังนั้นจนหมดสิ้น
มันไม่ใช่แค่การทำบุญแล้วจะจบหรอกพ่อหนุ่มเอ้ย มรดกที่เขาเหลือไว้ให้ มันไม่ใช่แค่บ้านกับที่ดิน มันคือกรรมที่ต้องมีคนรับช่วงต่อ และคนนั้นก็คือทายาทสายตรงอย่างเอง
หลายวันต่อมาท็อปเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองเหมือนค่อยๆถูกแช่แข็ง ความชาวาบแล่นจากปลายเท้าขึ้นมาทั่วร่าง ก่อนที่ความรู้สึกหนึ่งกำลังเข้าครอบงำเขาอย่างช้าๆ มันคือความหิว หิวอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในชีวิต มันไม่ใช่ความหิวในกระเพาะ แต่มันคือความรู้สึกที่ว่างเปล่า กัดกินอยู่ภายใน เป็นความโหยหาที่ไม่มีวันเติมเต็มได้ ความหิวของเขาเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น จนเขาถึงกับตัวงอ ต้องเอามือกุมท้องที่บิดเกร็งด้วยความเจ็บปวด เขาทรุดลงกับพื้น มองไปที่มือของตัวเอง แล้วก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อเห็นว่าผิวหนังบนมือมันเหี่ยวย่นลงอย่างรวดเร็ว นิ้วมือยืดยาวออก ข้อกระดูกปูดโปนขึ้นมาอย่างน่าเกลียด เสียงกรีดร้องโหยหวนของเปรตตนนั้น ยังคงดังสะท้อนอยู่ในความมืด แต่บัดนี้ท็อปรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในลำคอของตัวเอง มันไม่ใช่เสียงของผีเปรตตนอื่นอีกต่อไป แต่เป็นเสียงสะท้อนจากความทุกข์ทรมานของเขาเอง เขาเริ่มรู้แล้วว่า มรดกที่แท้จริงคืออะไร มันไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่ที่ดิน แต่คือคำสาปของชะตากรรม ที่ส่งต่อผ่านสายเลือด เพื่อให้เขามารับช่วงต่อ ในฐานะ ทายาทเปรตตนต่อไป ไม่ ไม่จริง คำพูดของเขาขาดห้วงไปในลำคอ ความคิดสุดท้ายของการเป็นมนุษย์ หลงเหลืออยู่น้อยเต็มที สติสัมปชัญญะค่อยๆเลือนลาง ความทรงจำในเมืองกรุงจางหายไปเหมือนความฝัน และมันถูกแทนที่ด้วยสัญชาตญาณดิบเพียงหนึ่งเดียว ความหิวกระหายอันเป็นนิรันดร์ ร่างของเขาเริ่มยืดสูงขึ้นเรื่อยๆ แสงจันทร์ยามค่ำคืนอาบไหล เผยให้เห็นเงาร่างที่ผอมแห้งสูงชะลูด ที่กำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน ผีเปรตตัวต่อไป ที่สืบทอดจากปู่ทวดของเขา